เดี๋ยวในตอนนี้นะครับเราจะมาดูนะครับเรื่องเกี่ยวกับ Palette นะครับหรือว่าเป็น Basic ในการใช้งาน Palette ก่อนนะครับโดยเป็นภาพรวมของ Palette ทั้งหมด ก็เอาที่ตัวหนังสือก่อนนะครับ Palette ที่ Photoshop ที่ผมพูดถึงเนี่ยเขียนอย่างนี้นะครับ Palette ซึ่งหมายถึงเมนูนะครับพิเศษก็แล้วกันนะครับซึ่งโปรแกรม Photoshop ใช้ในการ ช่วยเหลือผู้ใช้นะครับแล้วก็เป็นที่ที่บรรจุ คำสั่ง นะครับหรือว่ารูปแบบในการใช้งานในลักษณะต่างๆซึ่ง มีหลากหลาย Palette ด้วยกันนะครับ อันที่1เราเริ่มด้วยการเปิด Palette ที่เราต้องการใช้งานขึ้นมานะครับเราอาจจะมีวิธีง่ายๆที่ง่ายที่สุดก็คือ คลิกลงไปบนชื่อของ Palette นั้นๆอย่างเช่นถ้าเราจะเปิด Palette ที่ชื่อว่า Swatch นะครับตัวนี้ก็คลิกลงไปนะครับก็จะปรากฏ เป็นสีขึ้นมาให้เราเลือกนะครับหรือว่าเลือกไปที่ Styles นะครับก็คลิกลงไปที่นี่ ส่วนอีกทางหนึ่งนะครับเราใช้คำสั่ง Windows นะครับแล้วก็ทำการเปิด นะครับนอกจาก2คำสั่งนี้นะครับได้แก่ Document กับ Workspace 3 ก็แล้วกันนะครับกับ Status Bar ที่เหลือคือ Palette ทั้งหมด นะครับอย่างเช่น เราจะเปิด Palette ที่ชื่อว่า Actions นะครับ คลิกลงไปก็จะเป็นการ Active นะครับ Palette Actions ขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็ในทำนองเดียวกันนะครับสมมุติว่าผมต้องการจะแยก Palette ออกมาผมแยกออกมาที่นี่นะครับ Action ออกมาอยู่ข้างนอกใช่ไหมครับ การปิด Palette ทำได้ด้วยการคลิกลงไปตรงนี้ นะครับเพราะฉะนั้นที่คำสั่ง Windows นะครับก็จะเป็นการเปิด Palette ขึ้นมา สำหรับ Palette ที่ถูกปิดไปแล้วนะครับหรือว่าพูดง่ายๆกรณีที่เราต้องการเปิด Palette Action เนี่ย นะครับในหน้าจอตอนนี้ไม่มี Action อยู่ตรงไหนเลย เราต้องมาพึ่งคำสั่ง Windows เพื่อเปิด Palette ที่ถูกปิดไปแล้วขึ้นมานะครับ คราวนี้ในการจัดหมวดหมู่ของ Palette เนี่ยเราสามารถที่จะทำได้ตามใจชอบ นะครับตามใจชอบของเรา อันที่1เนี่ยผมทำให้ดูแล้วก็คือการแยก Palette ออกมานะครับถ้าอยากเอา Palette ไหนแยกออกมาก็ drag ตรงชื่อเนี่ยดึงออกมาเลย นะครับ Palette ก็จะแยกกันออกมา ในทางกลับ กันนะครับถ้าเราอยากเอา Palette ไหนไปรวมกลุ่มเนี่ยเราก็สามารถจะ drag เข้าไปในกลุ่มได้เลยเหมือนกัน นะครับก็จะทำให้ Palette ถูกจับไปอยู่รวมเป็นกลุ่มเดียวกันได้นะครับ เราสามารถ เปลี่ยนแปลงขนาดของ Palette ได้นะครับด้วยการ drag ที่บริเวณมุมด้านล่างอย่างนี้ นะครับแล้วก็อย่าลืมว่าเวลาที่เราทำให้ Palette เนี่ยเปลี่ยนแปลงตำแหน่งไปนะครับผิดเพี้ยนไปก็มีคำสั่ง Windows นะครับ Workspace บอกว่า Reset Palette Locations นะครับถ้าคลิกลงไปก็จะทำให้โปรแกรม Photoshop ทำการ Reset Palette ทั้งหมด ให้กลับไปอยู่ที่ค่า Default นะครับ ผมให้ดูอีกนิดหนึ่งสมมุติว่าผมดึง Palette นี้มาวางไว้ที่นี่เพื่อความ ชัดเจนในการมองนะครับ ผมเอา Palette Color ดึงออกมานะครับแล้วก็อยากจะกรุ๊ป Palette Color เข้าไปที่นี่ เมื่อเราทำการ drag color เนี่ยเข้าไปนะครับใน palette อื่น มันจะมีอยู่ 2 สถานะ สถานะที่ 1 ก็คือ drag เข้าไปนะครับ แล้วเกิดกรอบสี่เหลี่ยมขึ้นมาข้างในนี้นะครับ สังเกตดูนะครับ แบบนี้เป็นสถานะที่ 1 สถานะที่ 2 จะเกิดเป็นแถบนะครับ เป็นเส้นขึ้นบริเวณทางด้านล่างของกรอบ ไม่ปรากฏทั้งหมดกรอบสี่เหลี่ยม ลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับ พอมองออกไหมครับ นี่คือปรากฏเป็นเส้นขึ้นมานะครับ เรามาดูแบบที่ 1 ถ้าแบบที่ 1 ใส่เข้าไป palette เนี่ยจะไปอยู่ในกลุ่มเป็นเลเวลเดียวกัน พูดอย่างนี้นะครับ เป็นเลเวลเดียวกัน ผมลองเอา swatch มาอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเราทำแบบที่ 2 ก็คือเข้าไปข้างล่างอย่างนี้ แบบนี้จะเป็น2เลเวลหรือว่าเป็น palette ที่มี 2 ชั้นนะครับ ในหลักปฏิบัติผมอาจจะเหมาะสมกว่าถ้าผมเอา Color กับ Swatch ไว้รวมกัน ตรงนี้ก็เป็น Navigator กับ Info นี่เป็น Style นะครับ เอามารวมกันแบบนี้ คำถามว่าทำแบบนี้มีข้อดีอะไรนะครับ มีข้อดีก็คือว่าเราสามารถยุบ Palette ให้เล็กลงได้นะครับ โดยการใช้ปุ่ม Minimize ตัวนี้ เห็นไหมครับ นี่คือ Palette 2 ชุด จะสามารถยุบให้เล็กลงไปได้นะครับ แล้วก็ Maximize ก็จะทำการขยาย Palette ออกมา ในทำนองเดียวกันผมสามารถจับ Palette อื่นมารวมได้นะครับ สมมุติว่าผมจะลองทำนะครับ ไม่ได้นะครับทำผิดเอาใหม่นะครับ ต้องเป็นเส้นล่างอย่างนี้นะครับ ผมก็จับ Action กับตัว Tool Preset มาด้วยนะครับ แล้วก็ผมก็จะเอา Layer นะครับ มาสร้างเป็น Palette อีกชุดหนึ่งนะครับ อีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็ปรากฏเป็น 3 ชั้นแบบนี้นะครับ สังเกตดูนะครับ เมื่อเราทำการ minimize นะครับ palette ทั้งหมด ก็จะเป็นขนาดเล็กแค่นี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราอยากจะใช้ palette ตัวไหนเราก็เพียงแต่คลิกลงไปที่ชื่อ palette นั้นก็จะถูกเปิดขึ้นมานะครับ อย่างเช่นจะใช้ color ก็เปิดขึ้นมา เพราะฉะนั้น palette จะถูกเปิดขึ้นมาตามที่เท่าที่เราใช้เท่านั้น ส่วนการปิดในเลเวลนะครับทำการดับเบิลคลิกนะครับ ลงไปที่ชื่อนั้นๆเนี่ยเราก็จะปิดลงไปได้นะครับ ยกเว้น Palette Layer นี่จะพิเศษนิดนึง เดี๋ยวเราจะไปดูกันตอนที่เราใช้ Palette Layer สมมุติว่าเราเลือก Channel ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นการปิด Palette หรือว่า Minimize Palette ลงไป หรือว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราเองนะครับทำการใช้งาน Palette อยู่นะครับ จะมีอยู่นิดนึงนะครับพูดไว้ตรงนี้เลย กรณีที่ Palette นี้เนี่ย Active อยู่นะครับ อย่างเช่น Layer เนี่ยเราคลิกลงไปเนี่ยจะไม่เปิดนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นการ Minimize Palette นี้อยู่นะครับ ต้องดับเบิลคลิกสำหรับชื่อที่เป็นลักษณะตัวเข้มแบบนี้นะครับ ต้องดับเบิลคลิก แต่ถ้าเป็นชื่อที่เป็น non active อยู่นะครับ ก็คลิกลงไปก็จะเป็นการเปิด Palette ได้เลยนะครับ สมมุติว่าเราเปิด Palette ขึ้นมาทุกชั้นนะครับ ทุก level 4 level เราสามารถmaximize แล้วก็ minimize ทีเดียวทั้ง4 level ได้นะครับ แล้วก็กรณีที่เราทำการ set palette เป็นที่พอใจแล้วเราสามารถสั่ง Windows นะครับ Workspace แล้วบอกว่า Save Workspace ได้นะครับ ผมอาจจะตั้งชื่อว่า Step by Step เพื่อทำการเซฟ workspace หรือว่า palette ของเราได้ นะครับ แล้วก็ ในกรณีที่ palette ที่เราเรียกใช้งานบ่อยเนี่ยนะครับ หรือว่าเราอยากจะให้เข้าไปอยู่ในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ ที่ Photoshop เรียกว่า Palette Well เราสามารถทำได้เหมือนกันนะครับ โดยการ drag palette ที่เราสนใจใส่เข้าไปเลย นะครับ ซึ่ง Palette Well เนี่ยจะมีคุณสมบัติพิเศษก็คือว่า เมื่อเราเลิกใช้งานแล้ว Palette จะถูกปิดโดยอัตโนมัติ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเรา จะใช้ brush นะครับ เราเรียก Palette Well นะครับ เรียก brush ขึ้นมา แล้วเราก็ทำการเลือก brush ที่เราสนใจ สมมุติว่าเลือกเป็นอันนี้ เมื่อเรามาที่โอ้ใหญ่จังเลย เมื่อเรามาที่ workspace ของเรานะครับ เพื่อที่จะทำการวาดเนี่ย palette จะถูกปิด ตัวเองไปโดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องมากังวลนะครับ ซึ่ง จริงๆแล้ว brush เนี่ยเป็น palette พิเศษด้วยนะครับ ที่มีชื่อว่า pop up palette นะครับ ในทำนองเดียวกันผมลองเปลี่ยนเป็นตัว navigator นะครับ ถ้าเราทำงานกับ navigator เสร็จแล้ว เรามาเลือกเครื่องมือใดๆ palette จะปิดโดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้น ถ้าเราต้องการให้ palette ใดๆ ไปอยู่ใน palette well เราก็สามารถทำได้ด้วยการ drag เข้าไป นะครับ แล้วก็อย่าลืมว่า palette well เนี่ยจะปรากฏขึ้นมา เมื่อเราใช้หน้าจอเป็น1024 ขึ้นไปนะครับ 600 800 จะไม่มี palette well นะครับ ไม่ผิดปกติอะไร เพราะว่า palette well ต้องใช้พื้นที่ นะครับจำนวนหนึ่งโปรแกรมจึงให้ทำงานที่ หน้าจอ 1024 ขึ้นไปนะครับ ส่วนกรณีที่เราใช้งาน palette ปกตินะครับ อย่างเช่นสมมุติว่า reset นะครับ เป็น palette แบบปกติ แล้วก็สมมุติว่าผมทำการ maximize รูปภาพนี้นะครับ แล้วก็มีความจำเป็นต้องมาใช้งานพื้นที่ตรงนี้ นะครับ อย่างเช่นจะมาวาดรูปอะไรก็แล้วแต่ในพื้นที่ตรงนี้ หรือว่าจะมาทำ selection บริเวณนี้ เราสามารถสั่งให้ Photoshop ปิด Palette ทั้งหมด ไม่ใช่การปิดซ่อน Palette ทั้งหมดได้ด้วยการกดปุ่ม Shift นะครับ แล้วก็ Tab บนคีย์บอร์ดพร้อมกัน นะครับ เราก็จะสามารถที่จะมา work นะครับ ทำอะไรก็ได้ในบริเวณนี้ได้ นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Shift Tab อีกครั้ง Palette จะกลับมา ส่วนกรณีที่เราต้องการให้ปิด Palette นะครับ รวมทั้งส่วนนี้ Option Bar แล้วก็ Toolbox ตรงนี้เพื่อให้เกิดพื้นที่ใช้งานสูงสุดเนี่ยกดปุ่ม Tab ปุ่มเดียว นะครับ Palette แล้วก็ Option Bar แล้วก็ Toolbox จะหายไปหมด นะครับ กดปุ่ม Tab นะครับ แต่กรณีที่ต้องการปิดเฉพาะ Palette นะครับ ก็ Shift แล้วก็ Tab นะครับ ก็จะเป็นการปิด Palette ไป ส่วนกรณีที่ใครต้องการให้ Photoshop เนี่ย เปิดขึ้นมาทุกครั้งนะครับ Palette อยู่ ในตำแหน่งที่เรียกว่าเป็น default หรือว่าเป็นแบบนี้ทุกครั้ง เราสามารถทำได้นะครับ โดยการสั่ง edit preference นะครับ เลือกไปที่ general Photoshop มี option ตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า save palette locations ถ้าเราเลือกเครื่องหมายถูกแบบนี้โปรแกรม Photoshop จะทำการ Save Palette Location ทุกครั้งที่เราทำการปิดโปรแกรม ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเรามีการเลื่อน Palette ไปมา แล้วเราสั่งไฟล์นะครับ close ก็คือปิดโปรแกรม Photoshop จะทำการ Save Palette ตำแหน่ง Palette ล่าสุดลงไปให้เรา แต่ถ้าเราไม่ต้องการให้ save แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกนี้ออกนะครับ โปรแกรมก็จะทำการจะไม่ทำการ save Palette Location นั่นหมายความว่าเปิดขึ้นมาทุกครั้ง Palette ก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลง ในกรณีที่ถ้าสมมุติว่าเราทำการ set Palette ในตำแหน่งที่เราเรียกว่าพอใจแล้วนะครับ เราอาจจะเอาเครื่องหมายถูกนี้ออก จะทำให้ Palette นั้นคงอยู่ในสถานะล่าสุด ที่เราทำการเลือกเอาไว้นั่นเองนะครับ โอเค คิดว่าตรงนี้เป็นพื้นฐานนะครับ เบื้องต้นในการใช้งาน Palette ที่อยากจะให้ทำความเข้าใจก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปใช้งานแต่ละ Palette กันในรายละเอียดต่อไป